สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk กรณียเมตตสูตรคือพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อเจริญเมตตาธรรมพระพุทธเจ้าตรัสมุ่งหมายการแผ่จิตที่เกื้อกูลปรารถนาดีให้แก่ตนเองและสรรพสัตว์ปรารถนาให้ตนเองและสรรพสัตว์ไม่มีเวรต่อกันไม่เบียดเบียนกันมีแต่สุขไร้ทุกข์ปราศจากความขุ่นเคืองใจไร้พยาบาท ประกอบด้วยคาถาตามแบบฉันทลักษณ์ภาษาบาลีโบราณจำนวน10บทโดยเป็นปรากฏในขุททกปาฐะของพระสุตตันตปิฎกชาวพุทธเชื่อว่าการสวดมนต์บทกรณียเมตตสูตรจะช่วยคุ้มกันภัยอันตรายเทวดารักษาคุ้มครองและศัตรูที่คิดร้ายก็จะกลายเป็นมิตร ประวัติของบทสวดกรณียเมตตสูตร กรณียเมตตสูตรบางครั้งจะเรียกว่าเมตตสูตรเดิมทีเป็นบทสวดให้พระภิกษุทั้งหลายร่วมกันเจริญเมตตาไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันและเป็นมิตรต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายพระสูตรกรณียเมตตสูตรมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าได้สอนพระกรรมฐานแก่พระภิกษุราว500รูปในป่าหลังจากได้เรียนรู้พระภิกษุก็แยกย้ายกันไปเจริญกรรมฐานตามใต้ต้นไม้ภายในป่าหิมวัน รุกขเทวดาที่สถิตอยู่ตามต้นไม้ก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เนื่องจากภิกษุจำนวนมากมานั่งบำเพ็ญเพียรโดยทางฝ่ายรุกขเทวดาคิดว่าภิกษุเหล่านี้ต้องนั่งสมาธิเป็นเวลานานทำให้พวกตนลำบากจึงรวมตัวกันหลอกหลอนพระภิกษุด้วยการจำแลงกายให้น่ากลัวเพื่อขับไล่พระภิกษุมาทั้งรูปและกลิ่นที่ไม่เจริญใจ เหล่าภิกษุถูกรบกวนอย่างหนักจนหาความสงบไม่ได้จึงพากันเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสพระคาถากรณียเมตตสูตรให้พระภิกษุกลับไปเจริญพระกรรมฐานตามเดิมพร้อมกับสวดพระคาถาบทนี้เพื่อเจริญเมตตาให้แก่รุกขเทวดารวมถึงมารผจญทั้งหลายเมื่อรุกขเทวดาได้รับฟังกรณียเมตตสูตรก็มีจิตใจที่อ่อนโยนร่วมอนุโมทนาและคุ้มครองภัยให้เหล่าภิกษุทั้งหลายสามารถบรรลุพระกรรมฐานได้ อานิสงส์ของการสวดกรณียเมตตสูตร เนื่องจากบทสวดกรณียเมตตสูตรค่อนข้างยาวไม่มีแบบย่อผู้ที่จะสวดภาวนาจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงเมื่อสวดแล้วจะเป็นการเจริญสติสมาธิไปในตัวเชื่อว่าผู้ที่สวดเป็นประจำจะเป็นที่รักของเหล่าเทวดาได้รับการดูแลคุ้มครองภัยผู้คนรักใคร่มีใบหน้าผ่องใสนอนหลับสนิทไม่ฝันร้ายชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล คำนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระคาถากรณียเมตสูตร กรณียมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะ สักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานี สันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลหุกะวุติ สันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคับคโพกุเลสุอนะนุคิโท นะจะขุดทางสมาจเรกินจิเยนะวินยูปเรอุปวะเทยุง สุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานภูตถิตสาวาถาวราวาอนะวเสสา ทีคาวาเยมหันตาวามัชยารสกาอนุกถูลา ทิฏฐาวาเยจะอธิฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา ณปโรปรังนิกุเพทะนาติมัญเยถะกัตถจินังกินจิ พยโรสนาปฏิฆสัญญานัญญมันยัสสทุกขมิจเฉยยะ มาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตมนุรักเข เอวัมปิสัพพพุเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง เมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมนะสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตัง ติฏฐานจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวะตัสสวิคตมิโท เอตังสติงอธิเถยยพมเมตังวิหารังอิทมาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุขพะเสยยังปุนเรตี ติ กรณียมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะ สักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานี สันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลหุกะวุติ สันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคับคโพกุเลสุอนะนุคิโท ณจะขุดทางสมาจเรกินจิเยนะวินยูปเรอุปวะเทยุง สุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานภูตถิตสาวาถาวราวาอนะวเสสา ทีคาวาเยมหันตาวามัชยารสกาอนุกถูลา ทิฏฐาวาเยจะอธิฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา ณปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยถะกัตถจินังกินจิ พยโรสนาปฏิฆสัญญานัญญมันยัสสทุขมิตเฉยยะ มาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตมนุรักเข เอวัมปิสัพพพุเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง เมตตัญจะสัพพโลกัสสมิงมนะสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตัง ติฏฐานจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวะตัสสวิคตมิโท เอตังสติงอธิเถยยพมเมตังวิหารังอิทมาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุขภะเสยยังปุนเรตี ติ กรณียมัทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะ สักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานี สันตุสโกจะสุภโรจะอัปกิจโจจะสัลหุกะวุติ สันตินทริโยจะนิปโกจะอัปคับคโพกุเลสุอนะนุคิโท ณจะขุดทางสมาจเรกินจิเยนะวินยูปเรอุปวะเทยุง สุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานภูตถิตสาวาถาวราวาอนะวเสสา ทีคาวาเยมหันตาวามัชยารสกาอนุกถูลา ทิฏฐาวาเยจะอธิฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา ณปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยถะกัตถจินังกินจิ พยโรสนาปฏิฆสัญญานัญญมันยัสสทุขมิตเฉยยะ มาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตมนุรักเข เอวัมปิสัพพภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง เมตตัญจะสัพพโลกัสสมิงมนะสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตัง ติฏฐานจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวะตัสสวิคตมิโท เอตังสติงอธิเถยยพมเมตังวิหารังอิทมาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุขพะเสยยังปุนเรตี ติ คาถาแผ่เมตตา กรณียเมตตสูตร แบบย่อของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะ หลังจากนั้นให้ทำการกรวดน้ำให้คนที่อยากให้หรือเจ้านายและให้เจ้ากรรมนายเวรให้กลับมารักเมตตาเอ็นดูให้ทำแบบนี้ทุกวันติดต่อกัน7 วันจากที่เคยขุ่นข้องหมองใจนั้นจะกลับมาถูกตาต้องใจกันอีกครั้งเป็นอย่างไรกันบ้างหวังว่าการสวดมนต์และแผ่เมตตาครั้งนี้จะช่วยเรียกสติของเราให้กลับมาทำให้จิตใจสงบเบาสบาย เปิดทางไหลเข้ามาของทรัพย์แบบรัวๆล้นเหลือจากทุกทิศทุกทางทำสิ่งใดก็สำเร็จดังอัศจรรย์ ส่งมอบความรักทางจิตวิญญาณและพลังจักรวาลส่งมอบความสุขให้หัวใจเบ่งบานสนับสนุนช่องได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 7302023995 หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ จงงดงามเสมอและเป็นตัวเองในแบบที่สุขอิสระจากภายใน การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากการขยายใจตัวเราเอง ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบทุกสิ่งที่ฝันสำเร็จได้จริงด้วยพลังของใจและบรรลุเป้าหมายอย่างอัศจรรย์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างหวังว่าการสวดมนต์และแผ่เมตตาครั้งนี้จะช่วยเรียกสติของเราให้กลับมาทำให้จิตใจสงบเบาสบาย เปิดทางไหลเข้ามาของทรัพย์แบบรัวๆล้นเหลือจากทุกทิศทุกทางทำสิ่งใดก็สำเร็จดังอัศจรรย์ ส่งมอบความรักทางจิตวิญญาณและพลังจักรวาลส่งมอบความสุขให้หัวใจเบ่งบานสนับสนุนช่องได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 7302023995 หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ